เรามีความรู้สึกว่า success ของเราที่สุดประสบความสำเร็จของเราที่สุดคือคนใช้และบอกต่อคนใช้แล้วกลับมารีวิว แค่นี้ประสบความสำเร็จแล้วค่ะ ฝากด้วยนะคะสครับเจคาวกับโลชั่นเจคาวนะคะ
ผลิตภัณฑ์ J CROWN Ocean Salt Body Scrub นะครับผลิตภัณฑ์สครับเกลือขัดผิว วัตถุดิบพรีเมียมนำเข้าจากต่างประเทศนะครับ ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ที่ทำให้เป็นต้นเหตุของอาการระคายเคืองผิวแห้ง ไม่มีส่วนผสมของพาราเบนหรือว่าสารกันเสียนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่มักจะเจอในผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง ที่ใช้ไปนานๆเนี่ยอาจจะทำให้ส่งผลก่อให้เกิดมะเร็งผิวหนังและมะเร็งเต้านมได้ และยังไม่มีส่วนผสมของซิลิโคนนะครับที่เขาสามารถช่วยเก็บกับความชุ่มชื้นได้ แต่ไม่ได้เก็บกับแค่ความชุ่มชื้นนะ สิ่งสกปรกก็อาจจะอาจจะอุดตันตามรูขุมขนได้ พอรูขุมขนอุดตันใช่ไหมครับ ร่างกายก็ไม่ผลิตไขมันออกมาทำให้ผิวแห้งไม่ชุ่มชื้น ส่งผลทำให้ผลัดเซลล์ผิวได้ช้าลง แล้วก็เป็นสาเหตุของการเกิดรอยด่างดำบนผิว สีผิวไม่สม่ำเสมอด้วย และไม่มีสารลดแรงตึงผิวชนิด เอส แอล เอส นะครับ ซึ่ง เอส แอล เอส เนี่ยมีความสามารถในการชำระล้างที่ค่อนข้างรุนแรงทำให้ผิวเสียความชุ่มชื่นและอาจเกิดอาการระคายเคืองได้นะครับ ส่วนผสมพรีเมียมที่อยู่ในตัวสครับขัดผิว J CROWN นะครับนำเข้าจากทั้งหมด สี่ ประเทศด้วยกันก็คือมีเกาหลีใต้นะครับ อิตาลี อิสราเอล แล้วก็ประเทศไทยของเรานั่นเอง เรียกได้ว่าสารสกัดพรีเมียมเนี่ยยกทัพกันมาเลยทีเดียวนะครับ แต่ขออนุญาตพูดถึง สอง ตัวหลักๆก่อนละกันนะครับ ก็คือสารสกัดจากน้ำมันมะกอกที่นำเข้าจากประเทศอิตาลี มีสารอาหารครบถ้วนช่วยปกป้องผิวหนังกำพร้า ช่วยทำให้ผิวมีความยืดหยุ่นนะครับ เนื่องจากตัววิตามิน อี แล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระที่อยู่ในน้ำมันมะกอก นอกจากนี้นะครับยังมีสรรพคุณนะครับช่วยเรื่องของลดอาการเหี่ยวย่นให้กับผิวหนังด้วย ช่วยปกป้องน้ำหล่อเลี้ยงผิวนะครับทำให้ผิวหนังไม่แห้งกร้านนะครับและพระเอกของตัวสครับเจคาวนะครับนั่นก็คือสารสกัดจากเกลือทะเลเดดซีที่นำเข้าจากอิสราเอลนะครับเขาอุดมไปด้วยแร่ธาตุที่มีความจำเป็นต่อผิวนะครับ และที่สำคัญเนี่ยยังมีคุณสมบัติทำความสะอาดผิวนะครับชำระแม้กระทั่งฝุ่นละอองที่อยู่เกาะตามผิวหนังได้อย่างล้ำลึก และช่วยปรับสมดุลให้กับผิวด้วยนะครับช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิว ดูดซึมสารพิษนะครับ กระตุ้นการระบบไหลเวียนของเลือดให้ผิวเปล่งปลั่ง และที่สำคัญเนี่ยช่วยเรื่องของความชุ่มชื้นโดยเฉพาะ สำหรับการสครับผิวนะครับขึ้นอยู่กับความสะดวกของแต่ละคนเลย แต่อย่างน้อยเนี่ยขอประมาณสัก สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์นะ แต่ถ้าเกิดใครมีเวลาว่างนะครับ ก็สามารถสครับทุกวันได้เลยสำหรับการใช้ตัวสครับเจคาวนะครับ ก็สามารถจริงๆแล้วสามารถใช้ได้ทุกวันนะครับ หรือถ้าเกิดไม่มีเวลาจริงๆก็อย่างน้อยสัก สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ก็ได้ เวลาที่สครับเสร็จแล้วนะครับ พอกผิวทิ้งไว้ประมาณสัก สามถึงห้า นาที สครับตัวนี้พอเราพอกไว้มันเป็นเหมือนมาร์กได้ด้วย แล้วก็ค่อยล้างออกนะครับ